ครับคุณผู้ชมครับกลับมาอยู่กับเสรีดราม่าในเบรกที่2นะครับอย่าลืมนะครับว่าเราพูดคุยกันได้ตอนนี้เลยที่ 464-2200 ครับทีมงานบอกครับอาจารย์ว่าวันนี้คนส่วนใหญ่จะส่งข้อความเกี่ยวกับคุณแม่มาดังนั้นส่งมาจะอวยพรคุณแม่คุณหรือว่ามีดราม่าเรื่องแม่เล่าให้ฟังหรืออยากถามอาจารย์ก็ส่งกันเข้ามาได้นะครับเรามาดราม่าประเด็นของเราต่อดีกว่าอาจารย์
ค่ะ
ช่วงนี้มีโฆษณามันฝรั่งยี่ห้อหนึ่ง
อ่ะเอาเลย
ถ้าเคยชมก็จะเป็นชื่อคอนเซ็ปต์เขาว่าสนุกเล่นสนุกซ่อนทุกไอเดียตอนนี้ชมอยู่นะครับก็จะเป็นภาพน้องผู้หญิงคนหนึ่งทำผมใหญ่ๆแล้วก็เดินเข้าไปในโรงภาพยนตร์แล้วก็ดึง มันฝรั่งนี้ออกมาทานซึ่งโดยปกติเราจะรู้ว่ากฎของโรงหนังเขาเนี่ยเขาห้ามเอาอาหารที่ไม่ได้ซื้อจากข้างหน้าของเขาเนี่ยไปรับประทานตอนนี้
แต่รู้สึกว่ายี่ห้อนี้จะมีมั้ง
ไม่แน่ใจแต่รู้สึกว่า
ไม่แน่ใจ เอาเป็นว่าถ้าอย่างนี้เรา assume ว่าเขาซื้อไปจากตรงนั้นก็แล้วกัน
จาก ตอนนี้พอ ตัวหนังออกมาปุ๊บก็เกิดดราม่าขึ้นว่านี่คือการโกงดังนั้นการโกงคือความภูมิใจของคุณสินะ นี่คือที่หนึ่ง
ถูกต้องคือการไปหยิบเอามาจากหัวชาวบ้านที่ไม่ใช่ของตัวเนี่ยมันไม่ควรเกิดขึ้น
ฮะ เนี่ยฮะก็เป็นประเด็นแหละว่าการซ่อนเข้าไปอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้องทำไมเอามาเป็น ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะนี่คือฝั่งหนึ่งนะครับ
สมมติว่าถ้าเกิดเขาซ่อน
ครับ
นะคะก็แสดงว่าสินค้าตัวนี้ไม่มีขายอยู่หน้าโรง
อ่าฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรจะมีการส่งเสริมสิ่งนี้ด้วยการมาทำเป็นโฆษณานี่ประการที่1นะคะ
อ่า ครับ
ประการที่2คนซ่อนเข้าไปก็ผิดแล้วเนี่ยนะคะแต่คนที่ไม่เจ้าของนั้นมาหยิบจากหัวกระบาลเขาอีกเนี่ยนะคะ
อ่าฮะ
<laughs> นี่ก็ผิดสองซ้อน
คือมีโกงซ้ำโกงซ้อนรอดไปหมด
เท่ากับว่าโฆษณาชิ้นนี้ได้สนับสนุนการกระทำที่ไม่ถูกต้องสองอย่าง
ครับ
คือ1แอบเอาอาหารเข้าไปทั้งที่ผิดกฎ
อ่าฮะ
2คนที่อยู่ข้างหลังก็เป็นคนที่ขโมยต่อนะคะซึ่งคุณไม่มีสิทธิ์
ครับ
สมมติคุณไม่ได้ขโมยอะไรแค่คุณไปเล่นหัวเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่แล้วนะนี่
อืม ก็ไม่ได้อยู่แล้ว
ก็อย่างนี้นะก็พี่ขอพูดนิดหนึ่งปัจจุบันนี้
ครับ ครับ
ครีเอทีฟเริ่มเด็กลงเรื่อยๆ
อ่า
นะคะคนที่ทำงานโฆษณา เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่อายุน้อยนี่ไม่ได้ว่าทุกคนนะคะจำนวนหนึ่ง
ครับ อ่า
enjoy negative
อ่า
ชอบอะไรเชิงลบ
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะทำแบบนี้ ที่เราเรียกว่าเป็นกบฏสังคม
อาจารย์พูดเสมอ
อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่เขาเชื่อว่าถูกต้องแล้วนะ well established นะถูกต้องแล้วเนี่ย
ครับ
คนพวกนี้ค่อนข้างจะต่อต้าน
ก็จะต่อต้านไว้ก่อน
อะไรก็ตามที่ ผู้ใหญ่บอกว่าไม่ดี
ครับ
จะแสดงความชื่นชอบนะคะ ไม่ให้กินเหล้าจะกินนะไม่ให้พูดหยาบจะพูด
จะพูด
ไม่ให้เที่ยวกลางคืนจะเที่ยวนะคะเราจะสังเกตได้ง่ายๆความเป็นกบฏของเด็กพวกนี้นะคะ
ครับ
สังเกตได้จากคำพูดที่ขายดีบนเสื้อทีเชิ้ต
ที่จะเห็นว่าเป็นแบบคำหยาบคายคำอย่างนั้นอย่างนี้
นะใช่ มากันเป็นคู่กรูระอิจฉา
อ่า
อะไรอย่างนี้
อะไรอะไรก็กูอย่างเงี้ย
ทำนองแบบนี้มันจะเป็นคำพูดกบฏ
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่พ่อแม่และครูบาอาจารย์จะต้องสอนเด็กก็คือว่า ไม่ว่าเราจะคิดอะไรยังไงก็ตาม เราต้องเคารพสิ่งที่เป็นบรรทัดฐานของสังคมนะคะ เราสามารถคิดอะไรได้หลายอย่าง
ครับ
นะคะแต่เราอย่าแสดงออกทุกอย่างที่เราคิด
ครับผม
เพราะบางเรื่องที่เราคิดและแสดงออกมานั้นไม่มีความเหมาะสมนะคะอย่างเช่นเนี่ยครีเอทีฟที่คิดได้แหมถ้ามีคนซ่อนอาหารไปบนผมทรงสับปะรดได้ก็ดีสินะ
ไม่ เนาะแล้วเขาไปกินในโรงหนังต้องชนะ
แล้วถ้าเกิดใครมันซ่อนเราเห็นนะเราหยิบมาได้นี่โหสุดยอดเลยเฮ้ยไม่ใช่ละ ไม่ใช่นะคะ อย่างครั้งหนึ่งเนี่ยเคยมีโฆษณาอันหนึ่ง <coughs> ที่เขาจะบอกว่าข้าราชการเนี่ยบริการดีมาก
ครับ อือฮึ
เขาก็เลยให้คนคนหนึ่งเนี่ยนะคะ แสดงความรีบร้อนและแซงคิวเข้าไป
อ่าฮะ
แล้วก็เสร็จแล้ว ข้าราชการก็รีบทำให้ พี่เคยเขียนบทความว่าเลย บอกคุณต้องการแสดงว่าคุณบริการดีจนขนาดกระทั่งคุณเนี่ยละเมิดสิทธิ์ของคนที่เขาเข้าคิวนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็มีอีกแห่งหนึ่งที่อีกโฆษณาหนึ่งนะคะ เขาพยายามจะบอกว่าให้ซื้อสินค้าไทย
ครับ
เขาก็ไปถ่ายภาพของเสื้อผ้าที่ขาย นะคะอยู่ริมริมห้างซึ่งส่วนใหญ่เป็นของก๊อป
อ่า
นะคะ แล้วเขาก็บอกสนับสนุนสินค้าไทยพี่ก็ว่าเหมือนกัน
เดี๋ยวเป็นเรื่องลิขสิทธิ์
บอกสินค้าไทยที่คุณสนับสนุนควรจะเป็นสินค้าที่ถูกต้องตามกฎหมายไม่ใช่สินค้าที่ก๊อป
อ่า อืม
นะคะ เพราะว่าพี่เคยเห็นว่าบ้านเมืองเราเนี่ยนะเมื่อสมัยที่ มีสยามเซ็นเตอร์และยังไม่มีอย่างอื่นเนี่ยนะคะ
ครับ
ยังไม่มีพารากอน ตอนกลางคืนเนี่ย
ฮะ
ร้านที่เขาออกแบบเสื้อสวยๆเนี่ย เขาจะต้องเอาผ้ามาคลุม ไอ้ตัวตู้โชว์เขา
เพราะไงเดี๋ยวคนมาถ่ายรูปไปก๊อป
มันมีคนไม่ถ่ายรูปสมัยก่อนมันยังไม่มีกล้องถ่ายรูป
อ่า สเก็ตเลย
สเก็ต
อืม
แล้วเขาขายเนี่ยออกมาประมาณสักไม่กี่วันค่ะ เขาขาย 800-900 สมัยก่อนนะคะ
อ่าฮะ
อีตัวละ150นะขายอยู่ข้างล่างภายในไม่เท่าไหร่ซึ่งตรงนี้แย่มากแต่ว่าการโฆษณารณรงค์ไทยในยุคนั้นเพียงแต่ต้องการบอกซื้อสินค้าไทยสิคะ
แต่ไม่ได้ไปคิดเรื่องลิขสิทธิ์
ไม่ได้คิดไม่ระวังว่าไอ้สินค้าไทยที่คุณจะนำเสนอในหนังเนี่ยมันไม่ควรจะเป็นภาพเหล่านี้เนี่ย
ละเมิดลิขสิทธิ์หรือเปล่า นั่นคือเรื่องหนึ่งเรื่องของสนับสนุน
การคิดไม่รอบคอบ
ตอนนี้มันมีอีกเรื่องประเด็นซ่อนอยู่
ค่ะ
ที่เราต้องซ่อนขนมเขาไปรับประทานเนี่ยเพราะว่ามีคนบอกว่าก็อีขนมหน้าโรงหนังเนี่ยมันแพงเกินจริงอาจารย์ อย่างเขาบอกว่าเนี่ยเขาก็เช็คมาเลยอย่างเช่น สาหร่ายเนี่ยถ้าตาม พวก ห้างสรรพสินค้าดังๆขายเนี่ย40แต่ถ้าหน้าโรงหนังขาย60ถ้ามันฝรั่งเนี่ยหน้าโรงหนังขาย50ตาม convenience store ขาย 25ครับ
ไม่เห็นจะยากเลยกอบ
ทำไง
ก็ซื้อยี่ห้อที่เขามีขาย
เนาะเช็คซะก่อน
ถ้าเขาขายเถ้าแก่น้อยเราก็ลงไปท็อปข้างล่างแล้วก็ซื้อเถ้าแก่น้อย
แล้วอย่างข้าวโพดคั่วอาจารย์
ไอ้ข้าวโพดคั่วนั้นไม่รู้แล้วถ้าเกิดว่ามันแพงก็อย่ากิน จริง
แต่ไอเดียดีเพราะก็ไม่เคยซื้อน้ำเปล่าคือ เราไปเข้าโรงหนังอาจารย์เราก็ เดี๋ยวต้องออกมาฉี่
ถ้าน้ำเปล่าเขาขายสิงห์เขาขายช้างเขาขายคริสตัลเราก็ไปซื้อสิงห์ซื้อช้าง
ใช่เพราะก็เคยซื้อมาคนละ
จากท็อปแล้วก็เดินเข้าไป
40 บาทแล้วงงเหมือนกันว่า
เมื่อมันเป็นยี่ห้อเดียวกับเขาเนี่ยเขาจะไม่รู้หรอกว่าเราซื้อมาจากไหน
คืออย่างนี้อาจารย์คือเราโอเคสมมติว่าตอนนี้ทุกคนเห็นด้วยกับอาจารย์หมดต่อไปนี้เวลาไปดูก่อนข้างหน้ามันมียี่ห้ออะไรลงไปซื้อข้างล่างแต่โดยหลักการขายแพงขนาดนี้ได้ใช่ไหมอาจารย์
ไอ้เรื่องอย่างนี้เนี่ยนะคะมันก็เป็นไปตามหลักของความสะดวก
อ่าฮะ
เคยได้ยินไหมราคาสินค้าหน้าคุกอ่ะเคยได้ยินไหม
ตลาดหน้าคุกจะแพงกว่าทุกที่เสมอ
ก็คือว่าเราจะไปเยี่ยมญาติแล้วเราไม่ได้มีอะไรติดไม้ติดมือมาพอไปถึงตรงนั้นเราก็ต้องรีบซื้อเพราะฉะนั้นข้าวผัดที่อื่น35ตรงนี้60เราก็ต้องซื้อ
อ่าฮะ อ่า
น้ำที่อื่นขวดละ15ที่นี่ขวดละ30เราก็ต้องซื้อ
อืม
มันก็เหมือนของกินบนเกาะแหละ
มันก็จะแพงกว่านี้
นะเคยไปกินน้ำมันลงบนเกาะไหมล่ะ
เออนะ
ราคาประมาณนั้นแหละ
งั้นจบเรื่องนี้ได้ดีมาก
ไม่มันเป็นหลักการตลาดในลักษณะ demand supply
<laughs> ครับ
ถูกไหมล่ะ แต่พี่บอกเลย ถ้าอันนี้มันก็ไม่ถึงขนาดโกง
ครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าห้ามเอาอาหารที่ไม่ได้ซื้อจากตรงนั้นเข้าไปเราก็ซื้อให้เหมือนนะ
ใช่
ใช่ไหม
ถ้าซื้อเหมือนก็จบนี่ไอเดียดีเพราะก็ว่าเวลาก็ไปก็ยังรู้สึกทำไมต้องบังคับแต่
ถ้าเกิดก็ถือถุงสาหร่ายสมมติเขาขายมาชิตะแล้วก็ถือมาชิตะเข้าไปเขาขายเถ้าแก่น้อยแล้วขายเถ้าแก่น้อยเขาขายน้ำสิงน้ำช้างน้ำคริสตัลแล้วก็ซื้อน้ำแล้วก็เดินถือได้อย่างเชิดหน้าชูตา
ก็จบ เราก็ซื้อเหมือนเขา โอเคจบประเด็นนี้คุณผู้ชม <laughs> ได้รู้เรื่องทั้งหมดคือตัวโฆษณาที่เรื่องโกงเนี่ยก็ต้องตั้งสติดีๆเราไม่ส่งเสริมเนาะอาจารย์เนาะ
แต่ส่วนใหญ่แล้วของที่ขายตรงนั้นเนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องของดีลการโฆษณา
อยู่แล้วใช่ไหม
นะครับ คือเจ้าของโรงหนังก็บอกว่าถ้าคุณโฆษณาเราก็จะให้คุณขายถ้าคุณไม่โฆษณาเราก็ไม่ให้คุณขาย
แก้ปัญหาเรื่องของแพงไปดูว่าเขาขายอะไรแล้วก็ลงมาซื้อข้างล่างแล้วกัน <laughs> ส่วนใหญ่ตามห้างก็มี convenience store เล็กๆอยู่ข้างล่างอยู่แล้ว
ก็อย่างเช่นถ้าเกิดพระรามสามก็มีท็อปนะเอสพลานาดก็มีท็อป
ครับ
บางที่บางแห่งก็มีเซ็นทรัลก็มีท็อปอยู่นั่นตรงนั้นอะไรต่างๆมันมีทั้งนั้นน่ะ
เนาะลองดูครับมาเรื่องต่อไปดีกว่าอาจารย์อันนี้ก็เป็นเรื่องยิ่งใหญ่ทีเดียวเพราะมีข้อกฎหมายมาเกี่ยวข้องเป็นเรื่องเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คือคุณแคนดี้
ค่ะ
รากแก่นเขาก็ได้มีการโพสต์ข้อความ
อือหือ
พูดถึงโรงแรมโรงแรมหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พอพูดไปสักพักหนึ่งก็มีการถูกฟ้องร้อง จากเจ้าของโรงแรมเอางี้ก็เล่าเรื่องเนื้อหาในใจความของคุณแคนดี้ก่อนเขาบอกว่า
โอเค
ต่อไปนี้จะไม่ไปเหยียบเด็ดขาด พร้อมบอกเจ้าภาพไม่ขอเข้าพักโรงแรมนี้อีกเช็คอินพนักงานพูดจาไม่ดีทะเลาะกับผัวมาหรือวงเล็บนะครับทะเลาะกับผัวมาหรือเปล่าเหวี่ยงขนาดนี้ ในห้องดูเก่าๆอับๆมีผีแน่นอนริวสัมผัสได้พูดนี้นะครับลูกทีมพักที่โรงแรมเข้าพักโรงแรมตอนตี 2จะต้องเช็คเอาท์ตอนเที่ยงตามเวลาแต่โทรมาปลุกทุกห้องตั้งแต่ 10 โมงโดยจะให้เช็คเอาท์ 11 โมงทั้งที่ควรปลุกควรจะเป็นตอนเที่ยงก็ทำให้ทุกคนรีบร้อนแล้วก็ถ้าออกช้าเนี่ยจะปรับชั่วโมงละ100 บาท มีทีมงานของแคนดี้ขอพักต่ออีก1คืนแต่น้ำแอร์หยด แก้ปัญหาคือเอากระป๋องมาลองให้แถมไฟดับถึง 5 โมงเย็น พอเพจอันนี้ของคุณแคนดี้เขาออกไปครับมันก็เป็นเพจต่อเนื่องก็คือเป็นเพจของจังหวัดอำนาจเจริญก็ไปแชร์ต่อแล้วเหมือนอารมณ์ว่าทำให้จังหวัดเสียหายก็ทำให้คนเข้ามี วิพากษ์วิจารณ์จำนวนมาก
อือฮึ
แล้วท้ายที่สุดเนี่ยล่าสุดเมื่อวันที่ 6 สิงหาที่ผ่านมาเนี่ยคุณแคนดี้รากแก่นก็แถลงข่าวนะครับบอกว่าข้อความเนี่ยโพสต์จริงแต่ว่าลูกเจ้าของโรงแรมเนี่ยโทรมาขอโทษ แทนพนักงานคนดังกล่าวแล้วก็ทำการพักงานไปแล้วคุณแคนดี้ก็ไม่คิดว่าการโพสต์จะเป็นการหมิ่นประมาทเพราะโพสต์ ในฐานะผู้บริโภคที่ไปประสบมาพร้อมทั้งขอโทษใน IG ไปแล้วเพราะทางโรงแรมเนี่ยเหมือนกับโทรมาขอโทษและแสดงความรับผิดชอบก็ไม่คิดว่าจะไม่จบนะครับตอนนี้ก็พอทางโรงแรมเนี่ยมาฟ้องเธอก็งงนะครับนี่คือภาพเรื่องราวภาพรวมนะครับ
อ่ะ พี่จะบอกให้นะ
ครับ
การเป็นผู้บริโภคที่รับการบริการไม่ดี
ครับ
ทุกอย่างที่โพสต์เนี่ย
ครับ
นะครับถ้าหากเป็นเช่นนั้นจริงคุณมีสิทธิ์โพสต์
อ่าฮะ
แต่เรื่องผีอ่ะคุณไม่มีสิทธิ์
ไม่มีสิทธิ์เพราะมันจับต้องไม่ได้
คุณไม่ได้เห็นจริงนี่คุณไม่ได้โดนจริงนี่ แล้วคนกลัวผีมีไหม
มี
แล้วถ้าเกิดคนกลัวผีไม่อยากจะไปพักโรงแรมนั้นนี่โรงแรมเสียหายไหม
ครับ เสียหายแน่นอน
เพราะฉะนั้นคุณพูดเรื่องนั้นทำไม
เนาะ
นะคะ พี่จะพูดประเด็นต่อไปนี้หนึ่งคุณมีสิทธิ์ในการจะโพสต์ความไม่พอใจ
ครับ ได้
นะคะแต่สองเพื่อรักษาภาพลักษณ์ที่คุณเป็นคนสาธารณะ
ครับ
ไม่ต้องไปด่าเขาว่าทะเลาะกับผัวหรือเปล่า
ไม่ควรมี
นะคะอันนั้นไม่ควรเพราะว่าถ้าเราจะพูดเราก็พูดว่าเราเจออะไรบ้างนะคะอย่างเช่นต้อนรับไม่ดีเช็คอินไม่ดีเช็คเอาท์ควรจะเป็นเที่ยงแต่ทำไมถึงรีบปลุกเร็วๆแล้วการที่แอร์หยดทำไมไม่เปลี่ยนห้องให้ทำไมเพียงแค่เอาถังมาลองโพสต์ไปเถอะค่ะ
อย่าง นี้อ่ะฮะ อาจจะถ่ายรูปประกอบสักหน่อยเพราะเดี๋ยวนี้โทรศัพท์มันถ่ายรูปได้แล้ว
ใช่ แล้วก็ต้องบอกโพสต์ไปเถอะค่ะเรื่องนี้แต่ไปโพสต์ว่าบ้านเขามีผีอันนั้นเนี่ยเสียหายไอ้โรงแรมเขามีผีเสียหาย อันที่สองเป็นบุคคลสาธารณะ
อือฮึ
นะคะ
ครับ
ไปพูดประชดประชันว่าเหมือนทะเลาะกับผัวเนี่ยควรเหรอ
เนาะ
เป็นบุคคลสาธารณะต้องระวัง
ครับ
นะคะ ขณะพี่ไม่ชอบพระรองในละครเรื่องหนึ่ง <laughs> พี่ก็บอกว่าสมเพศทุเรศคนนี้จริงก็มีคนมาเขียน
อ่าฮะ
ว่าพี่ด้วยนะ
อืม
บอกเป็นอาจารย์ไปว่าคนทุเรศได้ยังไงพี่บอกขอโทษทีนะคะถ้าพูดกับศิษย์ไม่เคยพูดค่ะ
แต่นี้
แต่บังเอิญคนนี้ เกลียดมัน <laughs> แล้วก็เสร็จแล้วไม่ได้พูดในนามของ จงอาจารย์
อาจารย์ในฐานะแฟนละคร
แฟนละครคนหนึ่งที่ไม่ชอบมันที่มันเพเยอ
อ่า อ่า
อย่างทุเรศ
ซึ่งคุณแคนดี้ก็ถือว่าโพสต์ในฐานะคนไปใช้บริการตอนนี้เนี่ยเจ้าของโรงแรมนะครับคุณจินดาลาไทยเมืองพลอยู่ในสายกับเราเดี๋ยวคุยกับทางโรงแรมหน่อยดีกว่าสวัสดีครับคุณจินดาลาครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
อาจารย์
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็พิธีกรค่ะ
ครับสวัสดีครับก็ขออนุญาตถามนิดนึงจากข้อความที่เราฟังจากคุณแคนดี้ล่าแก่นเนี่ยครับเหมือนกับว่าเธอเล่าให้ฟังว่ามันมีการเหมือนโทรมาขอโทษไปแล้วแล้วเธอก็ลบโพสต์ไปแล้วทำไมเรื่องราวมันถึงไม่จบครับคุณจินดาลาครับ
เธอได้โพสต์ลงใน Facebook
ครับ
ว่าโรงแรม LJ The Emerald
ครับ
พร้อมกับเนื้อหาแล้วก็ครอปภาพ
ครับ
ด้านหน้าโรงแรม
อ่าฮะ
ลง Facebook
ครับ
เธอได้ขอโทษใน Instagram
อ่าฮะ
ซึ่งไม่ใช่ Facebook
อ่า
แล้วก็น้องชายดิฉันคุณเกรียงไกรวาจิต
ครับ
สปิริตเมื่อเกิดเหตุการณ์ในโรงแรมจะดีจะชั่วจะผิดโรงแรมก็ขอโทษ
ครับผม ครับ
นั่นถูกแล้วค่ะ
โรงแรมก็ได้โทรไปขอโทษของเธอเธอก็บอกว่าถ้าขอโทษแล้วเธอก็จะกล่าวขอบคุณ
ครับ
แต่เธอกล่าวขอบคุณผิดที่ไงคะด็อกเตอร์
อ่าฮะ อ๋อ
ถูกต้องค่ะ
เธอกล่าวขอบคุณในอินสตาแกรม
แกทำผิดค่ะเพราะจริงๆแล้วปัญหาเกิดขึ้นที่แพลตฟอร์มใดจะต้องตอบในแพลตฟอร์มนั้นค่ะ
อ่า ต้องตอบที่แพลตฟอร์มนั้น
ใช่เหมือนเรารถชนที่สะพานควายเราไปแจ้งความที่ธนบุรีมันก็ใช่เรื่อง
ถูกต้อง
ถูก
เธอ
ค่ะ
ต้องครับ
ก็ต้องกล่าวขอโทษโรงแรม LJ The Emerald
โรงแรมทำถูกต้องแล้วค่ะ
ได้ครับ
ว่าขอโทษที่ได้โพสต์ทั้งภาพโพสต์ทั้งชื่อโรงแรม
อ่า
แล้วก็ได้
ตอนนี้ครับ
ค่ะแล้วก็ทั้
ตอนนี้ เชิญครับเชิญครับ
งหมดทั้งมวลน่ะกล่าวขอโทษใน
ครับ
Facebook
อ่า
แล้วก็โทรมาหาดิฉันแล้วก็คุณแม่ดิฉันโทรมาหาบริษัทสิคะว่าหนูอ่ะขอโทษนะที่หนูด่าสะเพร่าหนูโง่เขลาปัญญาหนูได้กดเฟซลงไปอย่างงู้นอย่างนี้
ครับ อ๋ อ อือฮึ ครับ
ด็อกเตอร์แล้วเราจะสบายใจ
อ๋
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอหลังจากที่เธอกระทำไปแล้วก็ให้น้องชายโทรไปถามว่า
อ ครับ
ทำไมไม่ลงที่เฟซเธอก็เฉยเราก็เลยได้แจ้งความตามขั้นตอนของวงการกฎหมายก็คือแจ้งที่สภอ.เมืองอำนาจเจริญก่อน
อ๋อ ครับ
สภอ.เมืองอำนาจเจริญก็ต้องส่งให้ดิฉันน่ะไปแจ้งความที่กรุงเทพ
อ่าตามขั้นตอนไป
ที่ ค่ะ
ตอนนี้ถามนิดนึงครับพอล่าสุดเนี่ย
การที่ดิฉันไปกรุงเทพก็คือการดิฉันไปไม่ได้ดิฉันได้มอบหมายให้ทนายไปแจ้งความ
อ๋อให้ทนายไป ก็เลยมีตัวแทนตอนนี้
ค่ะ ที่ศูนย์ปอท.
คุณจินดาราครับล่าสุดอย่างเงี้ยครับตอนที่คุณแคนดี้เข้ามาแถลงข่าวแล้วเนี่ยฟังจากคุณแคนดี้แล้วตอนนี้เนี่ยคุณจินดารารู้สึกยังไงบ้างและจะดำเนินการยังไงต่อครับ
ศูนย์ ค่ะ ดิฉัน เห็นว่าเธอเป็นบุคคลสาธารณะนะคะแต่ดิฉันเป็นแม่ค้าเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งค่ะ
ครับ อ่า ครับ
ก็รู้สึกเสียใจที่เธอ ดูหมิ่นประมาทแล้วก็นำสิ่งที่ อะไรทั้งหลายแหล่แบบอย่างนั้นทำให้เรารู้สึกเสียใจนะคะทางโรงแรมเรารู้สึกเสียใจ
ครับ
อยากให้ด็อกเตอร์คุยกับคุณพ่อหน่อยค่ะคุณพ่อบุญเลิศวาจิตนะคะ
คุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
มีผลกระทบไหมคะจากการที่เธอโพสต์ค่ะ
อ่ะ
มีผลกระทบอย่างมากเลยครับท่านอาจารย์ครับ
นั่นไงเราคิดแล้วเพราะว่าไอ้การไม่พอใจการบริการเธอมีสิทธิ์จะพูดได้แต่การพูดว่าโรงแรมมีผีสิงรู้สึกได้นี่เป็นการไม่ถูกต้องอย่างยิ่งเพราะสิ่งนี้ไม่มีทางพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ได้ดังนั้นไม่ควรจะพูดเพราะว่าคนที่กลัวผีมีอยู่แล้วมันมีผลกระทบกับโรงแรมแน่นอน
ครับคุณพ่อครับคุณพ่อก็ถามนิดนึงครับพอเขาโพสต์ไปแล้วเนี่ยมันมีผลกระทบอะไรกับทางโรงแรมบ้างอะครับอธิบายได้ไหมครับเชิญครับ
ครับ ครับ คือโรงแรมของเราเนี่ยเป็นโรงแรมระดับ5ดาวประจำจังหวัด เก่าครับ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยเมื่อเด็กคนนี้เนี่ยมาให้คำพูดอะไรต่างๆแบบทันสมัยเนี่ยผมก็ปรึกษาลูกๆในครอบครัวแล้วเนี่ยว่า ทำไมถึงทำแบบนี้มันไม่ดี นะครับซึ่งเราเนี่ย ในครอบครัวเราเนี่ยเป็นนักธุรกิจนะครับ แต่ว่าเราก็เป็นธุรกิจที่บริการแล้วก็สามารถที่จะทำอะไรต่างๆได้ดีกว่านี้ได้ถ้าเกิดคุณติชมอะไรต่างๆในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรมครับได้ครับ
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้อาจารย์ถามหน่อยครับคุณพ่อพอเรื่องมันมีมาแล้วเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จบแบบสวยๆขอโทษขอโพยกันจบกันแบบดีๆได้ไหมครับหรือว่าจะต้องยังไงต่อกันดีครับคุณพ่อ
ผมเป็นผู้ใหญ่เนี่ยผม ให้การขอโทษเด็กๆได้เสมอครับ
อ่า
แต่ทีนี้เนี่ย พอมาคุยกันในครอบครัวแล้วเนี่ย
ครับ
เธอเนี่ยเป็นบุคคลที่ว่าไปทางไหนทางไหนก็ให้ข่าวนู้นให้ข่าวนี้ครับ
อ่า
ผมเลยคิดว่าถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย วงการนักแสดงต่างๆเนี่ยควรจะพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงกับเรื่องนี้ให้ชัดเจนก่อนดี
ถูกต้องมันไม่ใช่เรื่องที่ประจักษ์ออกมาแล้วว่ามันเป็นอย่างไรแล้วมาพูดไม่ได้ ถ้าจะพูด <coughs> บ่นเรื่องบริการเนี่ยนะแล้วก็พูดด้วยคำที่สุภาพเราไม่ว่าเลยแต่ไอ้การที่มาโพสต์เรื่องที่มันไม่สามารถพิสูจน์ได้เป็นสิ่งที่ไม่สมควรค่ะ
เนาะ สุดท้ายแล้วครับอยากให้ทางโรงแรมพูดอะไรกับคุณผู้ชมหน่อยว่า ขั้นตอนจะเป็นยังไงต่อไปและทางโรงแรมจะดำเนินการยังไงต่อเชิญเลยครับคุณพ่อครับ
คือเราเนี่ย ขอให้เป็นไปตามกระบวนการทางด้านกฎหมายดีที่สุดครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าการให้ข่าวโต้ไปโต้มาเนี่ยทำให้
ถูกต้อง
ประชาชนผู้บริโภคเนี่ย ที่เขาฟังความข้างเดียวเนี่ยเขาไม่เข้าใจเรื่องที่เป็นจริงครับ
ครับ
หรือการทะเลาะกันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแต่
ครับ
นะครับ
กฎหมายสามารถจัดการได้กระบวนการกฎหมายนั้นยังสามารถหาความยุติธรรมให้เราได้
เนาะ
ครับ
อย่างไรก็ตามขอบครับคุณพ่อครับเชิญครับ
ขอบพระคุณท่านพิธีกรและท่านอาจารย์
ได้ครับ
มากครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณจินดาหลาไทยเมืองพลและคุณพ่อด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับก็ถือว่าเราฟังความสองฝั่งอาจารย์ตอนนี้
ใช่
กลับมาเรื่องของเราเรื่องดราม่าของเราในฐานะบุคคลสาธารณะอาจารย์พอฟังแบบเนี้ย ทุกต่อไปนี้เวลาเราจะโพสต์หรือจะอะไรทำอย่างไรให้เราแบบ ปลอดภัยที่สุด
หนึ่ง ถ้าไม่ใช่ความจริงอย่าพูด
ครับ อ่ะแน่นอนอันนี้ง่ายสุด
สองจะพูดอะไรต้องห่วงภาพลักษณ์ตัวเองด้วย
อ่า
นะคะ การพูดที่ไม่ระมัดระวัง
ครับ
ใช้คำที่จะทำให้เขามองว่าตายเป็นคนอย่างนี้เหรอ
อืม
ต้องระวังค่ะ
เพราะเดี๋ยวนี้ เวลาโพสต์กันก็แบบเอามันเหมือนกัน
เขาบอกจะว่าแต่โพสต์เลยเขาบอกว่าแม้แต่ไลน์เนี่ยใครส่งอะไรมาให้เราเนี่ยถ้าเราจะแชร์ไปเนี่ย คนที่เขาได้รับการแชร์จากเราเขาพิจารณานิสัยเรานะ
อ่า
เพราะฉะนั้นพี่มีเพื่อนอยู่ในนั้นเนี่ยกี่คนก็แล้วแต่พอพี่ได้บางอันมานะคะ พี่ก็จะเลือกว่าอันเนี้ยจะแชร์ให้ใคร
อ่า
และจะไม่แชร์ให้ใครสมมติว่าถ้าเกิดนะเอ่ยชื่ออะไรก็ได้สมมติว่าเดย์ฟรีแมนให้อะไรพี่มาเนี่ย
อ่า
มันอาจจะมีว่าวิวหน่อยหนึ่ง
แชร์มาที่ก๊อฟได้
ใช่ไหมถ้าเกิดเป็นก๊อฟเป็น โจแอนอะไรเงี้ยนะคะ
<laughs> โจแอนพี่ก้องปิยะได้หมด
พี่ก็จะแชร์ไปแต่ถ้าเกิดเป็นลูกค้าพี่ก็จะไม่ส่งไปอย่างนี้ค่ะเพราะว่าเราไม่ต้องการเขาพิจารณาเราต้องแบบไม่ดี
ก็ไม่สาธารณะ นี่ ในฐานะนี่คือในฐานะของบุคคลสาธารณะแหละนะครับแล้วก็อยากให้คุณแคนดี้กับโรงแรมเนี่ยเขาจบกันด้วยดีตอนนี้อันนี้ไม่เกี่ยวกับโรงแรมใดๆเลยนะครับไม่เกี่ยวกับโรงแรมอะไรที่กล่าวมาสมมุติโรงแรมกอล์ฟมีผีแล้วคนก็บอกว่ามีผีอาจารย์แก้ภาพลักษณ์ไงดีอะ
ค่ะ คือถ้ามันมีจริงอ่ะ เราอาจจะต้อง เอาเรื่องของ วิกฤตเป็นโอกาส
ครับ
นะคะ วางกลุ่มเป้าหมายที่เป็นคนชอบพิสูจน์ผีไปเลย
นี่ค่ะคุณผู้ชม <laughs> คือแอบนึกว่าเอ๊ะถ้าเกิดมีคนมาเมาว่าโรงแรมเรามีผีจะแก้ยังไง
แล้วบอกเลยนี่เป็น haunted hotel would you like to stay
เนาะก็เป็นแบบทางเลือกเลย
ใช่
มาเจอผีกันให้จ่าๆไปเลย
ก็คือนี่แหละเอา negative มาเป็นจุดขายเลย
อ๋อ
ไม่เห็นแล้วตั้งแต่รายการวิทยุเขาก็เอา negative เป็นจุดขาย
อืม
บางคนใครโทรเข้ามาเขาด่าทุกเรื่องเลย
โอ้ใช่เขาเคย
โทรมาปั๊บด่าคนก็ชอบฟังอยากจะโดนด่า
คนเขาชอบโทรไปเขาด่าใช่เขา เคยจะวางรายการหนึ่งก็ ดีจังเลยอะทำไมชอบโดนด่าล่ะคนแบบนี้
นี่ไงเขาเอา negative point มาเป็นจุดขายเนี่ยถ้าโรงแรมเรามีผีสิงอย่าไปแก้ตัวถ้ามันมีจริงโกหกเขาได้ยังไงมันมีก็มีสิ
อ๋อ อ่า
ก็วาง position เลย haunted hotel แล้วก็ขายกลุ่มคนที่เป็นแฟนป๋องอ่ะ
อันนั้นคือสมมติมีจริง
อีพวกที่ชอบดูคนอวดผีอ่ะ
แต่อย่างสมมติมันไม่มีอาจารย์ก็ไปลือ
ไม่มีเราก็ต้องชี้แจงและในขณะเดียวกันเนี่ยสมมุติว่าคนเชื่อเรื่องผี
ครับ อืม
เราก็บุคคลที่สามมาช่วย
มาเลยเอาคน
เอาหมอผีมาเลย
มาเดินดูแล้วมีไม่มี
และให้หมอผีมาเดินดูแล้วหมอผีก็บอกได้เลยว่ามาแล้วไม่สัมผัสใดทั้งสิ้นที่นี่สะอาดสะอ้าน
อืม
จบ
โอเค <laughs> ก็เป็นห่วงแทนเวลาฟังเรื่องนี้แล้วมันไม่มีหลักฐานอะไรจะทำได้เนาะอ่ะจบ
นี่มีโรงแรมในยุโรปหลายโรงแรมนะเขาขายฐานะเป็นโรงแรมผีสิงนะ
เรื่องนี้ อ๋อเหรอฮะ แต่พวกโรงแรมนี้มันเป็นตึกเก่าไงอาจารย์ไม่ต้องขายก็น่าจะมีเนาะ
ก็ไม่รู้เขาขายเป็นโรงแรมผีสิงก็มีคนอยากไปลอง
อ๋ออยากไปลองเนาะ
ก็เหมือนพวกที่เป็นแฟนคนอวดผีของป๋องเขานั่นแหละ
เรื่องของการขัดแย้งระหว่างโรงแรมกับดารานี้เราก็อยากให้จบด้วยดีแล้วกันคุณผู้ชมเดี๋ยวก็จะเบรกช่วงหนึ่งช่วงหน้ามีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่สัปดาห์ที่เราก็คุยกันพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ฉบับใหม่
โอเคค่ะ
ซึ่งเรายังปวดหัวกันอยู่คุณผู้ชมใครก็ตามที่มีคำถามเรื่องนี้ก็ส่งข้อความมาได้เนาะเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันสักครู่เดียวครับ